นี่เป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดตัวเดียวในโลกนี้ ที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยเหมือนคุณถืออุปกรณ์กล้องกันสั่นแบบกล้องตัวใหญ่ แต่มีขนาดเล็กเพียงแค่ฝ่ามือ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักจริงๆครับ DJI Osmo Pocket สาม นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะรอคอยมาโดยตลอด การที่คุณมีกล้องเล็ก ๆ พกใส่กระเป๋า เดินทางไปไหนมาไหน ผมบอกเลยว่าสาย vlog ไม่ผิดหวัง เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ คุณภาพคุณภาพ ไฟล์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เขามาพร้อมกับ Low Light Mode ด้วย ซึ่งเราไปลองออกไปถ่ายในที่แสงน้อย คุณภาพดีขึ้นแบบชัดเจน ตัวนี้ถ่ายได้ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้าจอ สอง นิ้ว ผมบอกเลยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ จะเป็นแนวตั้งหรือเป็นแนวนอนก็ได้ ถ่ายแนวตั้ง flip กล้องเป็น สาม เค ได้นะครับสำหรับสายคอนเทนต์ เมื่อคุณ flip กลับมันก็ปิดเครื่องอัตโนมัติ เมื่อคุณ flip เปิดเป็นแนวนอน มันก็เปิดเครื่องอัตโนมัติ การสั่นใหม่ที่นิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบบ สาม แกน เดี๋ยวเราจะมาต่อช็อตกันนิดนึงนะครับ เป็นแบบช็อตใส่รองเท้ามาปุ๊บ แล้วเราก็จะมา seamless transition วิ่งกันในอุโมงค์ วิ่งไม่เร็วพอ ต้องให้น้องมาขี่จักรยานเพื่อดูว่ามันนิ่งจริงไหม
Why are you running? Why are you running?
ช็อตเดียวพอนะ เรียกว่าวิ่งแบบสับอะยังแบบเอาอยู่ บอกเลยว่ามันนิ่งจริง เดี๋ยวเราไป test Active Track กันด้วยดีกว่า ไป เดี๋ยวเราใช้แบบเดินไปเรื่อยแล้วเราก็ฟรีสไตล์ถ่ายเลย Dynamic Framing ก็คือถ้าสมมุติว่าเราล็อก Compose อ่าสมมุติตรงนี้ผมต้องการโฟกัสที่แบบ มันก็จะ fix ที่ Compose ในมุมนั้นตลอด แล้วก็ใช้งานควบคู่กับ Active Track ที่เราจะสามารถ track แบบหรือสิ่งที่เราต้องการได้ แล้วก็สามารถเล่น move ได้เลย การสั่นดีขึ้นแล้วโฟกัสดีขึ้นเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบโฟกัสกันดูนะ เราจะปรับเป็น continue นะครับ อันนี้สำคัญมาก อ่า แล้วเราล็อกไว้ให้ tracking ที่แบบต้องไป ข้าถอยเร็วๆเลย สำหรับสาวๆ ต้องชอบแน่นอนพวกเอฟเฟกต์แนวปรับหน้าเนียนอะไรเงี้ยเขามีมาให้นะครับ ลองปรับคิ้วเนี่ยมันปรับได้หมดเลยเนี่ยตาใหญ่นะครับโหเหมือนแต่งหน้าเลยทุกคน สาวๆ ชอบแน่นอน แล้วเดี๋ยวลองไปดู before นะครับ แล้วก็ดู after เห็นไหมอันนี้เอาไปเล่นได้เลยทุกคนแล้วมัน work มาก และห้ามตกยุคกับการที่คุณต้องมี สิบ บิต D-Log M DJI ปีนี้พัฒนา สิบ บิตทุกรุ่น เพื่องาน grading สี และ เอช แอล จี สำหรับการทำไฟล์ที่ง่ายๆเลย สาย live stream ก็สามารถจะไลฟ์ตรงผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ DJI อีกทีหนึ่ง ถ้าคุณซื้อชุด combo ของเขาผมบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าเขาจะมีแบตเตอรี่ grip ที่คุณเสียบแล้วใช้เป็น handle ในการถือใช้งานไปด้วยเลยแบบที่ผมถืออยู่ตอนนี้ และ grip อันเล็กแบบในรุ่นก่อน ใส่พวกแบบว่าเมาส์แบบขาตั้งกล้องหรือขา tripod เล็ก ที่เอามาใส่เราสามารถเอาไปตั้ง motion lapse ถ้าเป็นปกติกล้องทั่วไปคุณต้องหาอุปกรณ์เสริมมาเพิ่ม แต่ตัวนี้สามารถเล่น motion lapse แล้วเดี๋ยวเราเอามา seamless แต่ละช็อตต่อกัน เลนส์วายที่ทำให้คุณกว้างขึ้นกว่าเดิม อีกสักเล็กน้อย แต่ก็ดีขึ้นสำหรับการทำ vlog ไมค์ wireless มาในตัวแค่เปิดแล้วก็สามารถจะพูดได้เลย และที่สำคัญมันคือ DJI Mic สอง รุ่นใหม่ล่าสุด
ข้างนอกก็คือร้อนมาก
เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
กระเป๋าที่เอามาแพ็คเป็นอันเดียวแล้วพกพาง่ายเลย และถ้าคุณไม่อยากพกกระเป๋า มันมีเคสมาให้นะ คุณก็เก็บแค่ใส่ในเคส เดินตัวปลิวๆไปก็ได้ คือมันครบจริงๆอ่ะ เรียกว่าถ้าชุด combo นี้ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลย
เยาวราชครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาเที่ยวที่สยามสแควร์นะครับ
อุโมงค์ เอ้ยดูมันอ้อนดี
บทสรุปของเจ้าตัวนี้จริงๆ คงไม่ต้องถามว่าถ้าเทียบกับรุ่นเก่าแล้วเนี่ย ตัวนี้มันอัปเกรดขึ้นมาเยอะกว่าเดิมในทุกๆอย่าง ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ถ้ามองว่ากล้อง All in One ในการไป vlog ไปทุกที่สะดวกคล่องตัวในการพกพา ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน DJI Osmo Pocket สาม VloggingCamera Pocket Camera แล้วเจอกันครับผม